สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดู City Type C นะคะ ปี 1999 นะคะ 55,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ มือเดียวป้ายแดงไปเลยนะคะ คันนี้นะคะสำหรับ City Type C นะคะ ภายในสะอาดมาก ๆ เลยนะคะ มือเดียวป้ายแดงด้วยนะคะ คันนี้กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะคะ เครื่องเสียงเป็นของ Alpine ด้วยนะคะ เดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ สีสันสวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันนะคะ เบาะภายในก็สะอาดสะอาดเป็นเบาะหนังด้วยนะคะ 55,000 บาทเท่านั้นนะคะ กับ City Type C คันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูยางอะไหล่กันนะคะ นี่เลยนะคะ ยางอะไหล่ใหม่เอี่ยมเลยนะคะ มือเดียวป้ายแดงเลยนะคะคันนี้ 55,000 บาทเท่านั้นนะคะ กับ City Type C นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันนะคะ ภาษีปี 67 ด้วยนะคะ มิถุนา67 เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู นี่นะคะ เป็นเครื่อง 1.5 นะคะ 55,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถบ้านสวยชลกนกจัดให้เลยค่ะ